เจ็ดสิบเจ็ด ภิกษุรูปใดจงใจก่อความรำคาญความสงสัยให้เกิดขึ้นแก่ภิกษุเช่นพูดว่าชารอยท่านดื่มน้ำเมาเข้าไปแล้วกระมังด้วยความประสงค์ว่าความไม่ผาสุกจักมีแก่เธอแม้เพียงชั่วครู่เพราะความสงสัยนี้กระทำความประสงค์เช่นนี้นั่นเทียวให้เป็นปัจจัยไม่ใช่อย่างอื่นคือพูดแนะด้วยความปรารถนาดีต้องอาบัติปาจิตตี อันนี้เห็นไหมจงใจก่อความรำคาญ <laughs> อันนี้ความรำคาญคือว่าความเดือดร้อนใจนะครับนะต้องการให้เขาเกิดความเดือดร้อนความไม่สบายใจขึ้นนะครับก็เลยไปพูดนะ พูดว่ายังไงนะครับบอกว่านะครับ เมื่อภิกษุจงใจก่อความกังวลใจเดือดร้อนใจนะครับว่า สงสัยท่านจะอุปสมบทเมื่ออายุยังไม่ครบยี่สิบปี สงสัยหลวงพี่เนี่ยบวชไม่ขึ้นนะ แต่ตอนที่เขาบวชให้เนี่ยสงสัยอุปัชฌาย์ก็สวดอะไรนะกรรมวาจาก็ไม่ถูกต้อง สีมาก็วิบัติบริษัทก็นั่งหัตถบาทไม่ได้หลวงพี่ไม่ใช่พระหลวงพี่เป็นเณรนะเนี่ย นะครับหาเรื่องของเขานะครับจะมานั่งนี้ไม่ได้ต้องไปนั่งกับเณรนู่น <laughs> พระนั่นก็คิดมหันนะครับเครียดเลยนะอุ้ยผมเป็นพระหรือไม่ใช่พระ <laughs> ผมบวชไม่ขึ้นแล้วมั้งนี่ต้องพรรษาใหม่แล้วมั้งครับโอ้ยคิดมากครับเนี่ยต้องการให้เขาเดือดร้อนใจอย่างนี้นะครับก็เลยไปหาเรื่องอะไรสักอย่างนะ สงสัยท่านฉันอาหารในเวลาวิกาลแล้ว สงสัยหลวงพี่จะเป็นปาราชิกแล้วล่ะ ทำไมนะครับก็วันนั้นหลวงพี่ใส่รองเท้าผิดคู่ <laughs> หลวงพี่เนี่ยแอบใส่รองเท้าคนอื่นไปใช่ไหมน่ะถอยยังจิตแล้วนะ รู้ไหมไอ้จิตจิตคนเราเนี่ยมันกลับกอกง่ายจะไปหยิบอะไรของคนอื่นไม่ได้วันนั้นผมเห็นหลวงพี่เนี่ยไปหยิบโทรศัพท์มาขึ้นน่ะกดถอยจิตหรือเปล่าถอยจิตแล้วนะหลวงพี่ปาราชิกเลยนะอยู่ดีหาเรื่อง <laughs> เกิดองค์นั้นเป็นคนคิดมากโอ้ยเราต้องปาราชิกหรือเปล่าเนี่ยนะครับเครียดอีกนะเนี่ยหาเรื่องเพื่อให้เขาเดือดร้อนใจอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะแล้วแต่เขาจะเอาเรื่องอะไรมาโจมามามาว่านะครับ อันนี้ไม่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 ได้โจทย์อย่างนั้นนะพยายามพูดก่อกวน พูดให้เขาเดือดร้อนไม่สบายใจขึ้นนะครับ เมื่อเหตุให้เกิดความระแวงสงสัยหรือกังวลใจอย่างนั้นไม่มีนะครับคิดจะกลั่นแกล้งเขาเฉยๆนะไม่มีเหตุอะไรเลย ต้องบัตรไปอีกทีนะครับทุกๆคำพูดนะครับ เหมือนเดิมครับทำกับพระไปอีกตีทำกับเณรเป็นอาบัติทุกกฎนะครับ เห็นไหม ง่ายๆโอ้แถวนี้สบายนะ <laughs> ดูข้อเยอะอยู่แต่ว่าคำอธิบายไม่ยากนะครับ มาดูองค์นะครับ สิกขาบทที่เจ็ดสิบเจ็ดสัญจิจจสิกขาบทว่าด้วยการจงใจก่อความเดือดร้อนใจให้เกิดขึ้นแก่ภิกษุรูปอื่นอาบัติมีองค์สามหนึ่งเป็นอุปสัมบันสองต้องการความไม่ผาสุกสามก่อความเดือดร้อนใจให้เกิดขึ้นอาณาบัติมีสี่หนึ่งไม่ประสงค์จะก่อความเดือดร้อนใจสองกล่าวอย่างนั้นเพราะมุ่งประโยชน์อย่างเดียวสามวิกลจริตสี่อาทิกัมมิกา อาบัติมีองค์สามก็คือเป็นอุปสัมบันพระภิกษุนะต้องการความไม่ผาสุกให้เขาไม่สบายใจนะครับ แล้วก็พูดอย่างนั้นนะก่อความเดือดร้อนใจให้เกิดขึ้นเขาครบองค์เป็นอาบัติไปตีทุกๆคำพูดนะครับ นี่นะ ทีนี้อนาบัติเนี่ยนะครับไม่ประสงค์จะก่อความเดือดร้อนใจนะครับเราพูดไปตามความเป็นจริงนะมันมีเหตุบอกว่ากล่าวอย่างนั้นเพราะมุ่งประโยชน์อย่างเดียวนะครับสงสัยท่านจะบวชตอนอายุไม่ครบยี่สิบปีนะ ผมนับดูแล้วเนี่ยนะครับหลวงพี่อย่าอย่าคิดมากนะ <laughs> นะคือมันมีเขามีมูลจริงๆว่าเรื่องมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเราก็ไปพูดไปบอกแนะเขานะ แล้วเขาเราบอกว่าอย่าคิดมากนะเอามาแก้ไขได้นะแล้วก็บวชใหม่ยติใหม่เท่านั้นเองนับพรรษาไม่อย่าไปคิดอะไรมากสงสัย สงสัยเมื่อวานหลวงพี่ฉันอาหารในเวลาวิกาลแน่เลยนะมันน่าจะเลยเที่ยงไปแล้วนะครับหลวงพี่ไม่ทันดูเวลาผมเห็นอยู่นะหลวงพี่คงน่าจะคงอาบัตินะอย่างนี้นะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับคือมันมีเหตุมีเรื่องจริงนี่นะ อย่างเงี้ยเขาบอกว่าป่าอย่างนั้นเพราะมุ่งประโยชน์อย่างเดียวอย่างนี้ไม่ต้องอาบัตินะครับ เพราะตรงนี้มันต้องมีต้องมีองค์ด้วย เหมือนกันนะครับใจมันเป็นอกุศล ไม่ได้เป็นโลภะหรือว่าโทสะ <laughs> มันเป็นโทสะใช่ไหม เออโทสะนะเขาก็จิตคิดต้องการให้เขาเดือดร้อนใจใช่ไหมมันจะเป็นโลภะไปได้ยังไงเออครับโทสะนะครับ โอเคนะครับ